แล้วก็นอนตอนบ่ายอ่ะได้ยินเสียงกิ้งอ่ะเรารู้เกิดเรื่องแล้วเด็กมันก็วิ่งพี่เดชพี่เดชเด็กบ้านพี่เดชหนี
เอาอีกแล้วเด็กบ้านพี่เดชอีกแล้ว
ยืนบนหลังคาช่างเย็บอ่ะมันติดกับกำแพงใช่ป่ะมันกระโดดเกาะต้นมะม่วง
ครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่คลิปนี้ผมยืนอยู่ที่วัดโขงสุวรรณคีรีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีแน่นอนครับแขกรับเชิญของเราเป็นคนราชบุรีแน่นอนฮะแต่เขาเป็นถึงขนาดผู้คุมกฎเรือนจำกลางเขาบินโทษของเขา ตัดสินมาถึง2ตลอดชีวิตยังไม่พอแค่นั้นครับเข้าไปอยู่ข้างในไปสร้างวีรกรรม ถึงขนาดพลาดพลั้งมือต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เอาเป็นว่าผมจะพาทุกคนไปพบกับเขาเลยดีกว่าขุนเดช แห่งราชบุรี ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์สวัสดีครับพี่ขุนเดชโอ้โหตัวจริงหล่อมากผมมองแว็บแรกผมมองถึงพระเอกหนังเลยนะ
สวัสดีครับครับ ขอบคุณครับ
ใครรู้ไหมพี่ฉัตรชัยเป่งพาณิชย์แต่ถ้าคนเก่าๆยุคผมอ่ะจะทันนะฉัตรชัยเป่งพาณิชย์พี่ขุนเดชแนะนำตัวพี่ก่อนอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ผมกมลหรือเพื่อนๆที่เรียกผมว่าขุนเดชครับ
ข้อมูลมานี่ผมสนใจน่าสนใจมากเป็นทั้งผู้คุมกฎ ต้องบอกว่าเป็นนักโทษ2ตลอดด้วย นะและที่สำคัญนี่ถึงขนาดว่าเคยคิดที่แบบว่าเฮ้ยคิดสั้นถึงขนาดว่าจะต้องมีการแขวนคอกันเลยเชียวมันเกิดอะไรขึ้น
เราไม่เคยตกต่ำถึงที่สุดแบบว่าไม่เหลืออะไรเงี้ยแม้แต่ที่บ้านอะไรเงี้ย
คือออกมาใช่ไหม
ใช่
ออกมาใหม่ๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ทั้งที่เมื่อก่อนที่บ้านที่ผมอยู่เป็นแบบก็ถือว่าเป็นแบบ
มีที่มีบ้านมีหมดทุกอย่างพร้อมหมด
ใช่ คือส่วนรวมเลยบ้านหลังนี้คือแบบใครก็ต้องมาที่นั่นอ่ะพอเรามาเห็นอีกทีแบบมันกองขยะเลยอ่ะหลังคาก็ไม่มีอ่ะที่ดูดิเขาโกงไปอะไรเงี้ย เราไม่มีคน support ข้างหลังอะญาติพี่น้องเขาแบบเราแรงอ่ะก็คือว่านามสกุลเราเนี่ยเขามีตังค์ทั้งนั้นฐานะทั้งนั้นเลยรวยละน้านี่บ้านเป็นตึกหลังใหญ่เลยมีฐานะแต่เราเป็นคนแรงมันไม่ลงให้ใครอ่ะถ้าเราไม่ผิดอ่ะไม่มีคำว่าลงให้ใครแน่นอน
ก็นิสัยเราเป็นอย่างนี้
ใช่ผมเป็นแบบนี้อ่ะ
ความชอบพอของญาติพี่น้องเขาก็เลยน้อยลงใช่ไหม
แต่ผมไม่ได้ว่าไป ใช่ แล้วผมไม่ได้ไปมาหาสู่อะไรเงี้ยเขาก็แบบผมไม่ชอบคนพูดดูถูกอะไรเงี้ยนะเราก็จะว่าเลยจะว่าแรงๆใส่เลยเรานับถือแต่พอถ้ามาว่าเรื่องไม่จริงแล้วว่าดูถูกเรานี่แล้วก็ผมมันไม่เท่าไหร่หรอกกับพี่ชายผมเนี่ยผมยอมไม่ได้เลย
ครับ เพราะอะไรพี่
เขาเป็นคนดีนะเขาซื่อไม่พูดเลยผมอยู่บ้านสองคนเนี่ยมันผมอยู่คนเดียวถามบางทีเขาไม่พูดผมมาจะไปไหนผมก็ไปได้ไปอยู่ที่เก่าที่สามเรือนนะเขาให้ผมกลับไปด้วยเป็นช่างที่ห้องแถวให้เขาไม่ต้องมัดจำเขาเอาเราอะ
ครับ
ทั้งที่ว่าเราตัวลายเขาไม่เคยมองเราเขาดีกับเราเลยนะแต่เราห่วงพี่ไงบ้านมาไม่มีหลังคาไม่มีอะไรเลยไฟไม่มีน้ำไม่มีผมผูกเปนอนหน้าบ้านอะเชือกไม่มีออกไม้มันเสื้อนะมัดผูกนะแล้วมันหลุดอะคืนนั้นอะ3 เที่ยวมันหล่นอะ
หล่นในการที่เอาไม้แขวนเสื้อมามัดอะเนาะมันความแน่นมันไม่เหมือนเชือกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่มันหล่น เราขยับตัวมันหล่นใช่ป่ะ
ครับ
ยังไม่เท่าไหร่เราไปนอนนะเราเจ็บหลังไปนอนข้างล่างมดกัดอีกทีเนี้ยความน้อยใจอะไรเงี้ยนะ
ครับ
จะผ่านไปได้ยังไง หันไปหาใครก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
ครับ
มองคือบ้านเลย
แม้แต่บาทเดียวก็ไม่มี
จริงเรื่องจริง
แต่สุดท้ายก็หลุดพ้นตรงนั้นมาได้เพราะความที่เราคิดถึงพี่ชายสุดที่รักของเรา
ใช่ผ่านไป ใช่ ใช่
ที่มีอยู่เอาละฮะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่แบบว่าต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่ผมได้ข่าวมาว่าพี่เขาเนี่ยนะต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากนะต้องบอกว่านักโทษสองตลอดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชายคนนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะสำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ Line @โค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ พี่เป็นคนเกิดที่ไหน
ที่ราชบุรีเลยครับวัดโบสถ์
เนี่ยวัดนี้ดังนะ
ดังดังคนกรุงเทพจะมาอาบน้ำมนต์ที่วัดนี้ตลอด
อาบน้ำมนต์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วคุณพ่อเป็นคนที่ไหน
คนวัดโบสถ์เนี่ยครับ
คุณแม่
คนบ้านโป่งครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็คือกรีดเลื่อนมานี่คือราชบุรี 100% เกิดมาพี่น้องทั้งหมดกี่คนพี่
ใช่ครับ 4 คนผมคนสุดท้อง
พี่เป็นคนที่ไหน เอาละเจอคนสุดท้องนะเกิดมาเห็นพ่อแม่ฐานะเป็นไงบ้างพี่การทำงานของเขามีพร้อมให้เราทุกอย่างยังตอนนั้น
เขาจ้างผมอยู่บ้านได้ล่ะ
คุณพ่อทำงานอะไร
เป็นทำงานไปรษณีย์ครับ
คุณแม่
เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยขายของเนี้ยสบายอ่ะคืออยากได้อะไรก็ได้อ่ะ
เพราะฉะนั้นเขามีปัญญาที่จะส่งเสียเราแน่นอนในการที่จะเล่าเรียน
ใช่ ใช่
จบชั้นไหนฮะ
ปีหนึ่งเป็นโป่งบริหารธุรกิจแล้วก็โดนจับมีเรื่อง
เอาง่ายๆถ้าเทียบวุฒิก็คือมีวุฒิ
ม.3
ม.3 ได้เข้าไปเรียนปีหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนดีด้วยนะ
เอกชน
บริหารเลยนะ
เอกชนเลย
แสดงว่าพี่ก็เป็นคนที่เรียนดี
ก็ดีโพธาเนี่ยมันเป็นโรงเรียนประจำอำเภอใช่ป่ะ
ครับ
พี่เขาสอบเขาไม่ได้เลย
อืม
เขาจะให้ผมเรียนสารสิทธิ์บ้านโป่งใช่ป่ะเป็นโรงเรียนเก่งภาษานะผมไม่ไป
ครับ อืม
ผมบอกจะเรียนนี่กับพวกบอกมันเข้าไม่ได้มันยาก
อืม
พี่มันยังเข้าไม่ได้มันเข้าได้ยังไง
อืมเอาดิเออพี่คือแสดงว่าพี่เรามีความฉลาดมากกว่าเราเขาเลยพูดอย่างนี้
อะ ใช่ ใช่ตั้งใจเรียนกับเราอะไม่ดื้ออะ
อืม ครับ
ทางสอบได้จะเอาอะไรบอกเลยแต่ไม่ได้หรอกไปเรียนน้ำโป่งนั่นแหละบอกเอารถมอเตอร์ไซค์ดีป่ะ
เออเอาดิมาดิแลกเปลี่ยนกันหน่อย
ใช่
อืม
เราไปสอบโอ้ยเขาสอบเราก็ทำไม่ได้หรอกยากขนาดเด็กเรียนยังไม่ติดอะคิดดูดิ
เออ อ่าฮะ
เราไม่ดูด้วยผลสอบแล้วก็เดินไปเรียนน้ำโป่งแน่นอน
อ่าฮะ หลังจากทำข้อสอบไปปุ๊บก็ไม่ดูผลสอบด้วย
วันไปดูผลนะ
อืม
เพื่อนไปเรียกเฮ้ยไม่ดูผลสอบอ่ะผมไม่ได้หรอกไอ้ห่าเฮ้ยมีชื่อมึงเราก็ไม่เชื่อนะ
อืม ครับ
เดินไปดูมีจริงๆได้
ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะปาฏิหาริย์หรือความตั้งใจหรือยังไงพี่
เออ มั่วเลยแหละ
คือในวันที่กาข้อสอบต่อข้อสอบนี่คือเรารู้เลยว่าเรามั่ว
มั่วเลย ใช่เด็กเรียนยังทำไม่ได้คิดดูดิเพราะสอบมันยากเด็กเรียนไม่ติดอ่ะ
พี่เป็น พวกริวหรือพวกเจนยานทิพย์อะไรป่ะพวก
ใส่มั่วแล้วเขียนส่งไปแล้ว
แล้วก็ผ่าน
ผ่านเขาก็ซื้อให้เลยนะรถอ่ะ
เออ
เราเห็นออกทีวีเนี่ยเราชอบไหมป่ะ
ไม่ทางบ้านเขาไม่ช็อกกันหมดเลยเหรอ
งงเลยเขายิ้มอ่ะเขาก็อยากให้ได้แต่เขาไม่ได้แล้วมันยาก
เออ อืม
เราเห็นรถออกมอเตอร์ไซค์เมื่อก่อนสปรินเตอร์ละ
ครับ
110อ่ะ
ครับ
คือโอ้โหใครมีนี่รุ่นนี่ก็โอ้โห
รุ่นสปรินเตอร์นะน้องๆนะ
แอคอาร์ตแล้วอ่ะ
ถ้ามาขี่สมัยนี้ก็พวกวัยรุ่นก็มองว่าอีแก่นะ
เมื่อก่อน
แต่สมัยก่อนนี่ฮิตมาก
Y80 นี่ก็ได้แล้ว
อืม
รุ่นผมนะ
ครับ
เห็นออกโทรทัศน์ออกทีวีปุ๊บนะแม่อยากได้เนี่ยคันนี้มันก็บอกพ่อเลยตอนสอบเขาได้แล้วนะ
ครับ
ตอนนั้นม.1 ซื้อจักรยานให้อยู่
อืม
พอจบม.1 ปุ๊บขึ้นม.2 ต้องมาเรียนตึกใหญ่ข้างนอกอ่ะ
ครับ
เห็นมันเพิ่งออกทีวีไงแถวบ้านยังไม่มีเคมีแล้วบอกแม่บอกพ่อมึงไปแล้วก็บอกรุ่งขึ้นเขากลับมาจะทำงานเขาเลิก5 โมงแล้วเนี่ยเขากลับมาก่อน
ครับ
ไม่อาบน้ำมาเขาถามเรานะจะไปไหนอ้าวไม่เอารถยังไงโอ้โหพาไปซื้อเลยอ่ะ
โอ้โห
เพิ่งออกทีวีวันเดียวอ่ะ
นี่
ได้เลย
แน่นอนจริงๆโดยที่แบบว่าไม่คาดฝันด้วย
เขาก็ให้เลย ใช่
ไม่น่าเชื่อด้วย
ไม่น่าจะได้อะ
แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยยังตกใจตัวเอง
ตอนดื้อตอนไปเรียนปีหนึ่งเรา
ดื้อแล้วเหรอพี่เริ่มเกเรแล้วใช่ไหม
ปีหนึ่งดิปีหนึ่ง
นะฮะ
มีเรื่องแล้วเราไปตีกันแล้ว
อ่ะ
เรารู้ตำรวจตามจับเราแล้วตามไปโรงเรียนเลยครูช่วย
เกิดอะไรขึ้นพี่เล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์นี้
เราไปเล่นสนุกอ่ะ
ครับ
ตอนปีหนึ่งนะที่มันดึกกับประมาณสัก 3-4 ทุ่มเราก็จะไปหากินข้าวต้มมานะตอนนั้นเราเกแล้วล่ะ
ครับ อืม
ดังแล้วอ่ะนี่มันมีรุ่นใหญ่ใช่ป่ะเด็กสร้อยฟ้าไอ้นี่มันแซบจอห์นสัน
ดังในที่นี้เขาเรียกพี่ว่าอะไรตอนนั้นขุนเดชป่ะหรือว่าไง
ยัง
ยังเรียกพี่ว่าอะไรตอนนั้น
เดชเฉยๆไอ้เสือเรียกเสือเพื่อนเรียกเสือ
เดช ครับจะรู้จักกันเลยในเพื่อนๆก็คือไอ้เสือ
ใช่ใช่ ใช่
ครับ
ไอ้นั่นมันแซบมันดังจะเป็นรุ่นพี่เราเขาเมาบอกมึงจะไปไหนเด้ไปกินข้าวต้มไม่ได้กินเหล้าไปด้วยกูไปนั่งเล่นกับมึงแหละไปนั่งกินกัน7 คนมีโต๊ะนึงนั่ง6 คนแล้วอ่านคำสั่งเนี่ยไม่ใช่ร้านเหล้า
ครับ
เราก็นั่งกินข้าวต้มนะพวกกสกิดไอ้เหี้ยมันนั่งกินข้าวไงมองหน้าเราตลอดเลยไอ้เหี้ยมันจะไปมองอะไรเขาล่ะ เราก็หันมองมันมองจริงเว้ยมันกินเงี้ยมองมันไม่มองต้มมันอ่ะ
กินกับลบแต่ตามองเราอ๋อ
เราก็ลุกไปฉี่นะลุกไป มันก็ไอ้นั่นเดินตามไปเลยพวกเราอะ
ลุกไปเข้าห้องน้ำ อืม
เอาไงดีวะเอาแล้วแต่มึงดิไอ้นั่นมันรุ่นใหญ่กว่าเรา
ครับ
แต่เราก็พูดธรรมดาอย่างนี้แหละ
ครับ
เราก็เกแล้วอะ
เราเรียนอยู่เขาเด็กบ้านใช่ไหมอืม
ใช่ ฝาอิฐบล็อกเลยอะ
เอามาจากไหนพี่
หลังข้างร้านไง
ครับ
มันก้อนเราก้อนมันหักเป็นครึ่งอะสองของครึ่งของมันของเราเป็นก้อนเต็มนะ
ถ้ากับ
มาวางไว้
คนละก้อน
ใช่มันเรียกนะเฮ้ยเงยหน้ามันโยนแม่นเลยนะเข้าหน้าเลยอะล้มเลยเราก็เข้าไปซ้ำอิฐบล็อกทุบเลยหน้าน่ะหักครึ่งอะคิดดูดิ
โอ้โห
มันวิ่งหนีไปสามอีก3คนไม่ได้วิ่งนอนเรียบร้อยแยกย้ายกลับ
ครับ
เราก็ไม่ได้หนีนะ
พี่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้หนีไปละกลับบ้านก็ไม่ได้หนี
อืมก็คือเหตุการณ์วันนั้นก็คือแยกย้ายกันไปอยู่ใช้ชีวิตปกติ
ก็ใช้ชีวิตปกติ แต่รู้ว่าตำรวจไปตามแล้วก็หลบอยู่ในบ้านนี่แหละบ้านของฉันใช่ป่ะมีเราก็นอนบนหลังคาตำรวจไปอะเพื่อนอยู่ข้างล่างบอกไม่อยู่มันก็ไม่ได้อะไรจนเราเมาอะเราดันไปกินร้านเดิมอะโทรมาแจ้งจับ
ครับ อืม ครับ ไปที่ร้านเดิมอีก
ถ้าเมาพาน
อืม
เขาจับไป
ครับ
เป็นหลานสารวัตรด้วยนะ
อืม
ตอนแรกเขาจะปล่อยแล้วล่ะ
ครับ
นี่พอดีสารวัตรที่เจ้าของคดีมาเขาเรียงไม่ให้กลับ
ครับ
ตอนแรกเราเสียค่าเสียหายถ้าร้านอะบอกว่าจะเอาค่าเสียหายค่าแก้วค่าอะไรแตก180 บาทอะ
อืม180 บาทเนี่ยนะอืม
แม่แจ้งตำรวจดูดิ
โอ้โห
ทางสนิทกับเราเนี่ยนะถ้าบอกเราตอนนั้นเราก็จ่ายแล้วใช่ป่ะเขาเรียกมาเท่าไหร่วะมันสาหัสอะเจ็บเยอะดังหัก
อืม
ปากฉีกนิ้วหักเละอะ
ครับ อืมหักหมดเลย
เราก็ไม่รู้อะเรานึกว่ารุ่นเดียวกันมันเพิ่งสึกมาเนี่ยมันรุ่นใหญ่ว่า
ครับแล้วเรียกมาอะไรพี่
ตอนนี้มา เกือบแสนอะ
โอ้โห
นี่เราไปเชื่อตำรวจว่ามึงไม่ต้องยอมเสียอะไรเด้แม่ติดเต็มที่ 3-4 เดือนแค่นั้นแหละ
อืม
เราก็ถ้า 3-4 เดือนไม่ต้องเสียเดี๋ยวติดเองเดี๋ยวเอามอไซค์เรารู้ว่าเยาวชนใช่ป่ะ
เออ อ๋อคือตอนนั้นอายุในระหว่างเยาวชน
ใช่
อายุประมาณเท่าไหร่พี่16ไหม
16 3-4 เดือน
อืม
ไม่ใช่อะดิเรารับอ่ะพอบอกแล้วแต่นะเสียให้นะผมไม่เป็นไรไปให้มันมาสำออยเจ็บแค่นี้
อ๋อพ่อเราเนี่ยบอกว่าเฮ้ย
เราเสียให้เขาเสียให้
พ่อมีตังค์เสียให้นะ
ใช่
คิดดีๆนะเออ100,000พ่อเขาให้เขาได้นะเองไม่ต้องไปติด
ใช่ เออ ใช่
ไม่ต้อง
ใช่
เดี๋ยวผมไปเองเสียได้ตังค์
ใส่ใจตังค์
อื
มันกวนตีนอย่างเงี้ย
ม อ่ะก็คือก็เราก็ไปมอบตัว
โอ้ ไม่ได้มอบตัวโดนจับไปแล้วไง
โดนจับไปแล้ว
เขาประกันน่ะ
ครับ
เราไปเชื่อตำรวจไง
อืมในข้อหาอะไรที่เขาแจ้งมา
ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสและทุพพลภาพพิการอ่ะ
โอ้โห หนักนะ
วันตัดสินเนี่ยโอ้โหนั่งคอดเข้าเลยมาตัดสิน2 ปีโอ้โหแล้วไม่เคยติดอ่ะ
ตัดสินมาหมด2 ปี โอ้โห
ส่งสถานพินิจอะนะ
ปีอะไรพี่อันนี้ที่เล่ามาเนี่ย
33
ปี 2533 นะครับปีนี้พี่อายุเท่าไหร่นะลืมถาม
ปีนี้50อ่ะ
ปีนี้50แล้วนะยังหล่อเฟี้ยวอยู่เลยนะถ้าย้อนไปนี่ปี
นี่โซ มนะ
33นี่หล่อมากนะพี่นะอยากจะขอรูปตอนสมัยวัยรุ่นเลยอ่ะ
วันที่ปล่อยตัวนี่ไงเขาบินนะเจ้าหน้าที่บอกเนี่ยมึงดูรูปมึงตอนเข้าดิ
อืม
กับตอนมึงออกดิไปทำบัตรที่อำเภอนะผู้หญิงก็มองหน้าเลยอะบอกพี่ติดกี่ปีเนี่ยบอก15บอกฮะ
อ่ะมาสถานพินิจมาตัดสินมา2 ปีตอนนั้นเป็นไงพี่ความรู้สึก
แม่ประกันที ประกันอุทธรณ์เลยอะ พี่ดูดิแม่ก็ประกันเลยทุกวันที่อยู่เรือนจำอ่ะ
อืม
เขาไปเยี่ยมไม่เคยขาดทุกวันเพื่อวัน2 รอบ
ตอนนั้น16 ปีตอนนั้นถ้าโดนจับคือถ้าส่งเรือนจำเลยใช่ไหมพี่ที่ราชบุรี
ใช่ มันที่เนี่ยไม่มีสถานพินิจ
ถ้าย้อนไปในปี 2533นะ
ยังไงต้องเข้าเรือนจำก่อนตัดแล้วส่งกรุงเทพ
ก็เท่ากับว่าครั้งแรกของในชีวิตในการเข้าคุกคือเรือนจำ
ราชบุรี
ราชบุรี
ใช่
ในปี2533แล้วเข้าความเป็นเด็กด้วยนะ
น้าอยู่คนแถวบ้านมี
ครับ
โอ้แต่เราเกจริงนะแล้วไม่เคยมีใครให้ใครมาออกตัวให้ผมเกเลยนะ
ครับ
ไม่เคยมีลูกพี่นะผมอ่ะไม่เคยมี
ตอนเข้าไปในศาลผู้ใหญ่โอเคน้ามารับอยู่กับน้า
ใช่ใช่
แล้วมีเรื่องมีราวไหมพี่ตอนที่อยู่เรือนจำที่รอส่งสถานพินิจ
มีจำที่ผมก็ผมว่าเขาด้วยนะ
เรื่องอะไรพี่ต้นเรื่องคือเรื่องอะไร
ค่าหามเมอะเมที่ว่าหามขี้นั่นแหละพูดจริงๆอ่ะบุหรี่มันอยู่ในตู้เลยไม่ได้เปิดให้แค่นั้นมันพูดไม่รู้เรื่องอะทวงอะ
คือเข้าไปใหม่ๆในยุคนั้นเนี่ย
ใช่เรามีตังค์อยู่แล้ว
คือต้องหาเมก่อน
ใช่แล้วเราตัวเล็กอ่ะ
คนใหม่ใช่ไหมพี่พูดถึงคนใหม่ใช่ไหม
ใช่
ต้องหาเมก่อน
ใช่
คนละเท่าไหร่กี่หามกี่หาบ
7 วันนะ7 วัน
7 วันเนี่ยหามอย่างเงี้ย
หาไปทิ้งอะจนกว่าจะหมดอ่ะ
ครับ จะกี่รอบแล้วแต่ให้หมดวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่รอบ
ใช่ แล้วเราเด็กอายุ16อ่ะไม่เคยทำงานอ่ะลูกคนเล็กก็ให้ดูดิ
อ๋อเด็กก็ไม่เว้นเหรอเยาวชนก็ไม่เว้นเหรอโอ้โห
ไม่เว้น เจียบุหรี่อย่างเดียว
อืม
เราก็ว่าเลยไม่กลัวคนอยู่แล้วอ่ะ
อ่าฮะ
น้าต้องมาห้ามอ่ะมันไม่ยอมอ่ะ
อืม ครับ
เขาไม่อะไรเราเด็กอ่ะเด็กที่สุดอ่ะใช่ป่ะ
ณตอนนั้นน่ะนะ
ใช่เพราะว่าสถานพินิจมันไม่มีแล้วยุคนั้นไม่ค่อยมีใครเกมไม่หรอกน้อยมากไม่มีใครที่ว่าไม่ยอมให้เสียตังค์อ่ะ
ครับ อืม
ยอมติดผมมันไส้มันนะมันเรียกเยอะไปอ่ะผมว่ามันสมออยอ่ะมันเกินไปอ่ะนะ
อืม
ยุคนั้นเงิน100,000ก็ไม่น้อยนะโอ้เยอะเยอะเยอะ
100,000ก็น่าจะเกือบล้านในยุคนี้นะพี่นะ
เยอะเยอะเยอะ
ใช่ไหมฮะ
เยอะเราคิดว่า 3-4 เดือนมันแป๊บเดียวใช่ป่ะ
อืม
โอ้โห2 ปีร้องหอนเลยแล้วแม่บอกว่าประกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะแล้วเขาเอาใบมาให้เซ็นแล้วคิดดูดิ
อืม
แล้วเอายีนเขาไปเตรียมเปลี่ยนมันห้องเลยเฮ้ยทุ่มแล้วก็ไม่เรียกวะ2 ทุ่มก็ไม่เรียกวะน้าบอกมึงถอดเกงเลย
อืม อืมแล้วทำไมพี่ประกันไม่ได้เพราะอะไร
เขาเพิ่มหลักทรัพย์
อ๋อ
ประกันอุทธรณ์ เราก็ปากไวถ้างั้นไม่ต้องประกันแล้ว
อืม
แม่เราก็พาซื้อถอนประกันไม่ประกันต่อซะงั้นเลยที่ไหนเราพูดประชด
เอาแม่เขาก็นึกว่าลูกต้องการอ่ะไม่ต้องประกันก็เขาก็ไม่ประกันดิเขาก็ไม่ผิดนะ
ปัดโธ ก็เลยไม่ประกันก็ไม่ประกัน
ครับพี่ แต่ผมอดถามไม่ได้ถ้าย้อนไปปี33นี่พี่อายุ16เนี่ยหน้าตาพี่หล่อเหลามากเลยนะแล้วพวกสมัยนั้นเขาไม่มองพี่หน้าอ่อนหรือมองว่าเป็นน้องหรืออะไรมามีมาจีบไหม
ไม่มีหรอกผมแรง
อ๋อ
จริงแล้วน้าผมก็อยู่น้าผมไม่ธรรมดา
ครับ อ๋อน้าก็เป็นเหมือน
มีน้าพวกด้วยผมยอมให้ไหน
แต่ไม่มีใครมาแซวไม่มีอะไรนะ
จะซัดจะลองหัวหน้าห้องด้วยผมเด็กๆนั้นน่ะ
เรื่องอะไรพี่
3 ทุ่มต้องนอนใช่ไหม
ครับ
พอเป่าแต่ที่นู่นเป็นเป่าแต่ใช่ปะ
อ๋อเป็นเป่าแต่เหรอ
เราก็ไม่ได้คุยเสียงดังเราแบบเบาๆนะ
อ่า
เฮ้ยมึงจะนอนได้ยังวะเดี๋ยวกระทืบเลยจะมากระทืบเรื่องอะไร
อ่า
ใครคุยเสียงดังวะเราก็พูดโวยอย่างเงี้ยนะ
อืม
เราก็ไม่ชอบเราผงผางเหมือนกัน
อืม
ผมสวนเลยแล้วผมอ่ะ
แล้วระยะเวลาเราอยู่เรือนจำนี้ทั้งหมดกี่เดือนพี่ถึงจะส่งไปสถานพินิจ
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็ถูกส่งไปที่สถานพินิจบ้านอะไรครับพี่
ใช่ บ้านกรุณา
บ้านกรุณา
16 ไร่อ่ะ
โอ้โหในปีพศอะไรพี่
33ไปปลายปีนะบอก 36
ครับผม มอเข้าไปเป็นไงพี่สภาพแวดล้อมเป็นไงฮะกับเรือนจำราชบุรีตอนนั้นกับสถานพินิจบ้านกรุณา
โอ้ การกินอยู่ดีฝ่าแต่มันจะแบบวุ่นวายอ่ะ
ครับ
มันมีแต่เด็กน้อยอ่ะ
อืม
เด็กกว่าเราบางทีแม่ง10 ขวบ11 ขวบตัวตีดเดียว
อืม
ยังติดเลยคิดดูดิแล้วญาติพี่น้องก็ไปเยี่ยมนะก็ไม่ได้ว่าไม่มีญาตินะติดคดีแบบลักทรัพย์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เด็กตัวนี้เดียวแหละ
ครับ
เราก็เห็นโอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วมันเปรี้ยวอ่ะเราเดินผ่านเงี้ยไอ้ยมึงเก่ามาบังกูนะกูจะดูโทรทัศน์กูจะไปเก่าเฮียอะไรกูเดินผ่านหน้าทีวี
เด็ก 10 11 ขวบเนี่ยนะ
12 13 ขวบเนี่ย
อ่าฮะ
เอากูไหม
อืม
ผมสู้กูไม่ได้หรอกมึงอย่ามานั่นเลยไปเถอะไม่อยากทำไป
อืม
เดี๋ยวมึงเจอกูวันนี้
เออ
เฮีย
<laughs> เดี๋ยวมึงเจอกู
สัตว์แม่ง มันบอกว่ามึงอยู่หอเดียวกูด้วย
อืม
เจอทุกวันอยู่แล้วเราก็บอกนะ
อ่า
เราก็ไม่สนใจอ่ะตอนนั้นลาลีมีน้อยด้วย
อืม
มันไม่ได้รวมอ่ะเราก็ไปเราก็ไม่สนใจไม่มีอะไรนะ
แล้วพี่ไปอยู่กับใครฮะราชบุรีไม่ได้รวมกัน
ตอนนั้นผมก็อยู่ผมคนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียวเลยอืม
ใช่
ก็คือว่า
เรามีตังค์อ่ะแม่มันเยี่ยมทุกอาทิตย์
เรียนรู้ด้วยตัวเองเลยนะ
ใช่
หาประสบการณ์ตัวเองเลยคนเดียวเลย
ใช่ แม่มันเยี่ยมทุกอาทิตย์คนคุกเขาเรียกว่าญาติถึงอ่ะ
เจ๋งญาติถึง
ใช่ จากลาดลีไปกรุงเทพทุกอาทิตย์นะผมอ่ะ
เรียกว่าสมเด็จ
ใช่มีตังค์อ่ะ
ครับ
ผมก็อยู่คนเดียว
อืม
วันนั้นวันเสาร์ผมถือน้ำยาซักผ้ามันจะมีน้ำยาซักผ้าแจกครับป่ะ
อืม ครับ
เราไม่ได้ระวังตัวนะเด็กแม่งตัวเนี้ยแต่มันเยอะ
อืม
มันมาทีมันไม่มาคนเดียวอ่ะมันลุมอ่ะ
โอ
ไอ้แต่มันต่อยมันไม่เข้าหรอกตัวเล็กกว่านะ
้ย คือเด็กคนเดิมใช่ไหมที่บอกว่าเดี๋ยวมึงจะเจอกันอ่ะ
ใช่ แต่มันมีมาเพิ่ม
เรียกมาหมดกี่คน
พวกนี้พวกอะไรนะไอ้ขวัญดาวเดือนไอ้ลังดาวเดือน
อืม ครับพี่อยู่ในยุคนั้นใครขับบ้านผมถามหน่อย
พระตะพระตะ
เฮ้ยผมเคยเจอนะพระตะ
พระตะประเดิม
พระตะประเดิม
แต่เราไม่ได้เจ็บอะไรหรอกพอขึ้นห้องพระตะเรียกนี่ไปเขาเห็นนี่ไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วขึ้นห้องไปก็นอนดูทีวีก็นอนมึงเดินไปเตะหน้ามันเลยมึงจำได้ไหมว่าใครได้เดินไปเตะเลยโอ้ยนี่ไม่ทำใครข้างหลังถ้าทำก็ท้าตัวตัวเลย
ครับ เออเอาดิเออ
นี่ไม่เตะนี่ไม่เดินไปเตะ
เออ
อย่ามายุ่งกันนี่อย่างเดียวเพราะนี่ไม่ได้เจ็บอะไรใช่ป่ะ
ครับ พี่ก็บอกพระตะไปงั้น
เดี๋ยวมาอยู่กูไหมผมไม่อยู่อะอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยนะอยู่ได้
นั่นครับบ้านนะชวนไปอยู่เนี่ยไม่อยู่
ไม่ไปไม่อยู่
ไม่อยู่ด้วย
อ้าวแล้วแต่มึงนะเว้ยไม่ทำก็ไม่ทำมันก็ไม่เคยมายุ่งกันอีกเลยนะ
ครับ
แล้วมันทำก็ไม่ได้เข้าด้วยติดแขนใช่ป่ะ
อืม อืม
เราก็สร้างตัวเองคนนับถือเยอะกรุณาเด็กกรุงเทพมาหานี่ที่บ้านเลยตอนปล่อยนะยังมาหานี่เลย เราก็ค่อยๆเด็กแล้วดีก็ส่งไปแล้วก็สร้างเป็นบ้านเราเองทีนี้
อันทีนี้เริ่มรับเด็กราชบุรีที่ย้ายไป
ใช่ ใช่
เอามาอยู่กับเรา
ตัวดีๆใหญ่ๆตัวใหญ่ๆโอ้บอกบ้านนี้ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเว้ยจนบ้านเราแข่งอ่ะ
อืม
ไม่เคยยุ่งมีคนเกรงใจอ่ะจะทำอะไรต้องบอกนี่ก่อนอ่ะแล้วไม่เคยยุ่งพระต่างพวกมึงไม่เคยไปยุ่งกับใครมึงไม่ต้องมาสนใจหรอก
อืม
มีอะไรบอกกูนี่โอ้ไม่มีอะไรหรอกจะเราแข่งอ่ะก็สบาย
จนเป็นบ้านทั้งหมดกี่คนเลยจนจากตัวคนเดียวเป็น 10 คนแล้ว
เป็นสิบอ่ะเป็นสิบ ใช่พัดลมตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่เขาจะไล่ไปเราอยู่ตัวหนึ่ง
สถานพินิจ เขาจะนับตัวพัดลมเวลาอยู่บนเรือนนอน
ใช่จนเรามาอยู่หน้าทีวีเป็น
นะ ตัวหนึ่งนี่คือจะอยู่หน้าเวทีไอ้หน้าเวทีหน้าทีวีตัวสองก็จะเริ่มถัดมาเรื่อยๆตัวสามก็จะอยู่สักกลางห้องตัวสี่ก็จะค่อนไปท้ายท้าย
ใช่ หน้าทีวีใช่ ใช่ใช่ ใช่ บ้านพระตาอยู่ตัวสาม
ถ้าตัวห้าก็ท้ายเลยเขาจะนับตัวพัดลมเอา
ใช่แต่ เอาจริงก็สนุกดีนะ
อืม
ผมตัดผมเป็นแต่ผมใช้มีดโกนไม่เป็นแต่ผมเด็กไปสารผมเป็นเด็กเบิกเวลาไปเที่ยวศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติโรงละครแห่งชาติเงี้ยจะพาไปสละสิทธิ์ไม่ได้ด้วยนะมันน่าเบื่อน่ะ
ครับ อืม อืม
ไปดูโขนนะคิดดูดิ
ไอเราไม่อยากไปหรอกอยากจะอยู่ในศูนย์ฝึกนะแต่ก็ต้องไป
เออ ใช่ใช่ ใช่แต่ผมว่าก็ดีนะดีกว่าเรือนจำอ่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วจนบ้านมี10 กว่าคนแล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพี่ไหมในตอนที่อยู่สถานพินิจ
ก็มีเป็นเด็กบ้านโดนทีเนี้ย
เอาล่ะเล่าให้ฟังหน่อยพี่เนี่ย
เรื่องของเรื่องมันมีปากเสียงกันนิดหน่อยแหละมันก็แจ๋วอะมันโดนคัตเตอร์กรีดหน้าเขาเนี่ยเย็บนอกเย็บในอะเป็นร้อยเข็มเลยเย็บนอกเย็บในอะ
ไปโดนที่ไหนมาพี่บนเรือนนอนหรือไง
โดนข้างนอกโดนข้างนอก ไม่ใช่โดนข้างนอกแล้วมันก็แทงเขาตายไปใช่ป่ะมันเจเกีย มันก็แทงเขาตาย
อ๋อความเกย์พี่จะเล่าความเกย์เขาคือเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาโดนกรีดหน้ามาแล้วก็ไปแทงเขาตายใช่ไหมแล้วก็เข้ามาหาก็คืออยู่ด้วยกันพี่
ใช่ แต่ ใช่ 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 มันไม่ยอมคนอ่ะ
อืม
มันดันไปจะซัดลูกน้องพระตาและไอ้บอยเชื่อมันดีอ่ะ
คนที่จะไปซัดอ่ะดี
ใช่แล้วมันสนิทกันนี่ด้วยไอ้บอยเชื่อนะ
นิสัยดี ครับ
เขาจะทำอ่ะเขาก็เกรงใจนี่
อืม
แล้วมันเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยอ่ะเราก็ไปคุยแล้วนะมันรอจังหวะเราไปตัดผมเด็กไปศาลตอนบ่ายอ่ะพอเราไปตัดผมเด็กไปศาลปุ๊บคนวิ่งไปบอกเลยพี่เดชไปดูที่บ้านเร็วเด็กบ้านพี่เดชโดนกระทืบอ่ะโดนปิดซอยอ่ะเราไปดูหน้าตาแตกหมดเลยแต่มันทำแป๊บเดียวนะคือว่ามันจะมารู้นี่ต้องมาใช่ป่ะมันแบบเกรงใจอ่ะ
ครับ อืม ครับ
เราก็เดินไปคุยบอกขอโทษทีมันต้องทำว่ะมันบอกไงนะ
ใครพูด
ไอ้บอยเชื่อ
อืม
เออดีแล้วแค่นี้ก็พอไม่หนักมากดีไม่ใช้เหล็กกันใช่ป่ะ
อืม
มันไม่ใช้อาวุธอ่ะมันใช้แค่มืออ่ะโหบ้านนั้นบ้านใหญ่บ้านพระตา
อืม
เต็มเลยอ่ะ
ก็ถึงขนาดว่าคับบ้านอะนะ
บ้านโอ้โหครับสถานฝึกอ่ะ
ครับ
เรานอนอยู่หน้าห้องน้ำคูเวนใช่ป่ะมันเป็นซอยเล็กๆถ้าปิดหัวท้ายคือไปไหนได้เจ็บทุกคน
อืม อืมอ๋อถ้ากับว่าโดนกันทั้งบ้านเลยฮะ
ใช่นี่แน่ใจแล้วว่าไม่ทำไง
ครับ
เราก็ตายใจใช่ป่ะเขารอใช่เพราะวันจันทร์อ่ะเขาต้องไปสาดผมจะเป็นเด็กเบิกไงตัดผมจะลงห้องตอนตี
อืมพี่ก็ไปตัดผมใช่ไหม
5ก่อนเขาอะ
อืม
แล้วมาตัดผมเดี๋ยวไปศาลใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าวันหยุดเราก็ต้องไปตัดให้เขาเลยใช่ป่ะ
อืม
พอเราไปมันสโลว์เลย เราอยู่ไม่ทำ
เรียบร้อยเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้คือโดนปิดทั้งบ้านก็คือว่าพี่รอดไปตรงที่ว่าเบิกตัวไปตัดผม
เละ ใช่ มันไม่ทำนี่อยู่แล้ว
อืมต่อให้พี่อยู่เขาก็ไม่ทำ
ไม่ทำมันก็ไม่ทำพวกนั้นด้วยท่านี้อยู่อ่ะ
ครับแล้วก็ความที่พอหลังจากนั้นปุ๊บพอความที่เขาแบบว่าพวกด้วยแล้วก็ความที่เขาคับบ้านด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
ใช่ ต้องทำอ่ะมันเหมือนแบบตัวอย่างแหละ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็ใหญ่งานนี้แต่ผมจะออกแล้ว
อืม อืม
เด็กบ้านรวมตัวกันหนีจะไปเที่ยวสงกรานต์
อืม
<laughs> เขาชวนแล้วนะบอกกูจะไปทำไมวะกูเหลือเดือนเดียว
ครับ
หลังสงกรานต์กูก็กลับแล้วมึงไปกันเถอะเราก็นอนพูดเล่นแล้วมันมีประตูสังกะสีอ่ะอยู่ช่วงหนึ่งใช่ป่ะแค่มือแหกเลยก็มุดไปได้แล้วแต่เราไม่รู้ทาง
อืม ครับ อืม
ผมมองอ่ะจะหนีตั้งแต่วันที่ผมย้ายไปวันแรก
เดี๋ยวก่อนนะพี่ตรงแหกสังกะสีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนส่วนไหนของศูนย์ฝึก
เราเข้าไปฝั่งซ้ายแล้วกำแพงเท่ากำแพงบ้านคนนี่เอง
อืม
เราแหกสังกะสีแล้วก็มุดไปเป็นก่อสร้างแล้ว
คือยุคนั้นเป็นแค่สังกะสีใช่ไหมพี่
เป็นช่วงเดียวประมาณสัก20 เมตร
อ๋อ
เนี่ยเรามือแหกสังกะสีแล้วมุดไปได้เลย
อืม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 
ผมมองตั้งแต่ผมวันแรกที่ผมย้ายไปใช่ไหม
ครับ
จนผมปล่อยตัวแล้วผมก็ไม่กล้าไปสักที
อืม อืมซึ่งเรามองอ่ะเราพอมองแล้วมันจะคิดมันในหัวเองอัตโนมัติว่าเฮ้ยอุ้ยอย่างนี้แม่งหนีได้นี่หว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ไปได้ว่า ใช่แต่ไม่กล้าเพราะว่าไม่ชำนาญกรุงเทพอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วกูจะกลับยังไงวะตังค์ก็ไม่มี
ครับแต่สุดท้ายแล้วเกิดเหตุนี่ขึ้นจริงๆและแต่ไม่ใช่เราคนในบ้านเรา
จริง เราก็นอนพูดเล่น
ครับ
เราก็นอนตอนบ่ายอ่ะ
อืม
ได้ยินเสียงกิ้งอ่ะเรารู้เกิดเรื่องแล้วเด็กมันก็วิ่งพี่เดชพี่เดชเด็กบ้านพี่เดชหนี
เอาอีกแล้วเด็กบ้านพี่เดชอีกแล้ว
ยืนบนหลังคาช่างเย็บอ่ะมันติดกับกำแพงใช่ป่ะมันกระโดดเกาะต้นมะม่วงมึงดูหนังกันมากไป
ครับ อืม
สูงแล้วจากหลังคามันอ่ะแล้วมึง
สูงถ้าใครนึกภาพไม่ออกแล้วก็เป็นเหมือน
ไม่ใช่
ตึกสองชั้นอะความสูงอะนะเหมือนตึกสองชั้นได้ถ้าเฉินหลงกระโดดก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่
แล้วก็มีกำแพงใช่ไหมแล้วก็ลวดหนามถูกไหมถ้าคือกระโดดไปคือเขาคิดที่จะกระโดด
ใช่ รถหนามมันสูงประมาณแค่เนี้ยไม่ใช่ไปเกาะต้นมะม่วงคิดได้ไง
อืม
มันถือเหล็กคนอ่านคิดดู
อืม
แล้วมึงไม่โดดล่ะนี่ถามตัวหลังนะ
อ่า
แม่งขึ้นไปที่สูงที่ป่ายเลยโดดไปเจ็บแน่นอนไม่ได้วิ่งผ่าหักเพอๆวะนะ
อืม เออก็นั่นแหละดิเพราะว่าความสูงมันสูงมันกระโดดมากระทบกับพื้นเนี่ยมันยังไงก็หัก
ใช่
ไม่หักก็ไปต่อไม่ได้อะ
มึงไปรู้ว่าต้นมะม่วงมันกระแทกไม้เสียบเอาอีก
อ่า
ตายที่ต้นมะม่วงแหละ
อืมคิดได้ยังไงใช่ไหมสุดท้ายแล้วเป็นไงอืม
มันไม่ได้โดดใช่ไหมเจ้าที่จับลงมาให้กระโดดกบแล้วสถานฝึกตัดกำลังงอนยางแตก
โอ้ย16 ไร่เนี่ยนะ
ใช่
กระโดดไปเรื่อยนะ
ใช่2-3 รอบอ่ะ
แค่วิ่งยังเหนื่อยเลยพี่อย่าว่ากระโดดกบเลยนะ
ใช่เอ้ยแต่ที่นู้นเขาดีไม่ตีนะตีน้อยเด็กอ่ะไม่ค่อยตี
ครับ อ่าเพราะว่า ได้ความเยาวชนคุ้มครอง
ใช่ แล้วแม่แจ๋วเขารักเด็กเป็นหัวหน้าสถานฝึกเป็นแม่แจ๋วเป็นผู้หญิง
ครับ แล้วมีเหตุการณ์อะไรอีกไหมพี่ในตอนที่พี่อยู่สถานพินิจตอนนั้น
ก็มีแบบ แทงกันนะครับแบบ
แทงกัน
คงทนไม่ไหวอ่ะเป็นหัวหน้าคุมวิ่งอ่ะก็
ต้นสายปลายเหตุมาจาก
เรื่องการ ไม่ให้เกียรติกันอ่ะ
อืม
กูเก๋ากว่าขาใหญ่กว่า
อืม
ถึงมึงเป็นหัวหน้าคุมวิ่งมึงก็ต้องเกรงใจกูแต่มันไม่ใช่นะครับ
เขาเรียกว่ามียอดในการที่เป็นหัวหน้าคุมวิ่งถูกไหม
ใช่ ใช่แต่มันไม่ใช่เราอ่ะเป็นลูกห้องใช่ป่ะลูกหอ
อืม ครับ
มึงก็ต้องให้เกียรติหัวหน้าคุมวิ่งเขาด้วย
อืม
ถึงมันจะดู power ผิดกันอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆยกตัวอย่างสมมติผมอายุเนี่ยหน้าแบ๊วๆอย่างเงี้ยเป็นคนคือเขาให้สิทธิ์มาเป็นคนคุมวิ่ง
นะ อ่า คุมวิ่ง ใช่
ก็นับ1 2 3 4 แล้วพี่เป็นคนที่อยู่ในแถว
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งพี่อาวุโสกว่าแล้วก็ความที่แบบความเก๋าความอะไรพี่มีเยอะกว่าอยู่แล้ว
ใช่ แล้วไม่วิ่งในแถวด้วยออกมาวิ่งนอกด้วย
คือแต่ถ้าผมสั่งอะไรอ่ะพี่ต้องให้เกียรติผมเพราะผมเป็นคนคุมวิ่งแต่วันนั้น
ใช่ ใช่ มันไม่ให้เกียรติตลอด
มันเกิดเหตุเพราะว่าคนที่อยู่ในแถวไม่ให้เกียรติคนคุมวิ่งถูกไหมพี่อ่ะแล้วมันเกิดไงพี่
ใช่ มันคงจะแบบเก็บกดอะนะ
คนคุมวิ่งใช่ไหมเก็บกด
ใช่ ระเบิดอะจะรอคนนอนหมดอะประมาณตี 1ได้ โหเสียงร้องให้ลั่นหอเลย
อืม
ค่อมแทงเลยตอนหลับเลย
อืม
แทงเลยละไม่นับอะไม่ยั้งอะ
แทงไม่นับเลยเหรอ
ถ้าวันนั้นมันวิ่งมาน่ะมาหน้าห้องนะ
ครับ
ถ้าวิ่งมาแล้วมันล้มนะ
อืม
ตาย
อ๋อแสดงว่าพอโดนแทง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 ลงไปปุ๊บเรารู้สึกปุ๊บสะบัดตัว
มันสะบัด ใช่
แล้วก็วิ่งมาหน้าหอ
ใช่ ใช่คนก็เลยห้าม
อืม
พอตื่นแล้วนะ
ครับ
เอาผ้าอุดตัวเลือดนี่โอ้โหแย่งกันออกดีเป็นสันเด็กนะมันออกง่าย
อืมและซึ่งพี่อยู่พัดลมตัวหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่
มันก็ต้องผ่านพี่ไปอยู่แล้วอืม
ใช่อะต้องขวางไว้แล้วใช่ป่ะ
ครับ
กันไว้อะ
อืม
ถ้าเป็นเรือนจำมันจะออกยากใช่ไหม
ครับ
นี่มันเป็นสายเด็กเขาไข่เลย
อืมไขนะออกนะตอนนั้นเลยเนื่องด้วยจากแผล
ออกเลย ใช่แล้วเด็กอ่ะ
อุกชะกันด้วยนะ
เด็กมันคือให้สิทธิ์ที่ว่าไม่ใช่นักโทษเป็นนักเรียนเขาเรียกนักเรียน
อืม ครับ
ออกง่าย
ครับแล้วคนที่แทงโดนทำโทษยังไงฮะ
ไม่ได้ต่อคดีด้วยแค่โดนแบบงดเยี่ยมญาติอย่างเดียวเขาสืบสืบสืบปุ๊บและนั่นเป็นคนดีอ่ะไม่ได้คนเกเรอ่ะ
อืม คนที่คุมวิ่งเนี่ยนะอืมเนี่ยนะต้องบอกว่าสมัยนั้นสถานพินิจนี่
ใช่ โอ้โห
ความเถื่อนนี่เป็นไงพี่ระดับ 10 เต็ม
ไม่
10ไหม
เต็มสิบมีเรื่องที่ว่ายกหอแทงกันอีก
อ๋อแล้วก็มียกหอแทงกันอีกอ่ะยังไงพี่
นี่ ก็เรื่องแนว แบบเดียวกัน
อืมยกหอแทงกันนี่คือข้างล่างหรือข้างบน
มันมีหอสี่หอห้า
อืม
มันจะมีสามชั้นอ่ะมันจะไล่หอแต่หอห้าเนี่ยเป็นพวกห้องเกเรอ่ะ
อ่ะฮะ อืม
ขายใหญ่เยอะ
ครับ
สาวเสียงเสียงดังแต่ดันทะลึ่งมาปล้นหอสี่
อืม มาปล้นของหมายถึงของเยี่ยมญาติ
ใช่
หอสี่
ใช่เวลาถือมาเงี้ย
อ่ะ ครับ
ขอแล้วแย่งอ่ะมันแย่งอ่ะเอานู่นนี่หยิบมาเยอะ
ครับ อืม
เอามาเป็นนานแล้วอ่ะมันหมักหมมอ่ะ
อืม ครับสะสม
พระตะก็เลยเรียก
ซึ่งตอนนั้นพระตะอยู่ห
หอสี่
อสี่
เลยบอกไม่เอาไว้แล้วปรึกษาในบ้านเลย
ครับ
แต่เขาก็ดันเราออกนะบอกเราจะปล่อยตัวไงเขาไม่ต้องยุ่งเวลากินข้าวเช้าเสร็จให้แยกมาเลยพอเช้าเสาร์อาทิตย์นะมันเสาร์
อืม ครับพระตะก็คือว่าคุยกับพวกในหอสี่ใช่ไหมพวกซามูพวกอะไรในวงในบ้านเขาเนี่ยคือรวม
ใช่ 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 ก็คือว่าเกเกมันพอกันแต่หอสี่มันไม่เวีย
ครับ คือให้เอาอาวุธออกมาให้หมด
ใช่ เราไม่เห็นเลยนะตอนแรกว่าเหล็กอยู่ตรงไหนมั่งอ่ะ
ครับ
ผมไปนอนอยู่ใต้ตึกใช่ป่ะมันจะเห็นเหตุการณ์หมดเลยพอกินข้าวเสร็จปล่อยแถวผมชิ่งมาก่อนเลย
อืม
เท่านั้นแหละ
เหตุการณ์เกิดกันที่ไหนฮะ
ลงเลี้ยงก่อนเลยใช่ตัวหลัก
โรงเลี้ยง ไงพี่เห็นเหตุการณ์ใช่ไหมวันนั้น
ใช่
เป็นเกิดอะไรขึ้นพี่
ตัวหลักๆนี่โดนก่อนเลย
อืม
คือ mark ตัวกันแล้วอ่ะ
ครับ
ก็ใส่เลยเหล็กแต่ละตัวนี่ก็คือยาวมันมีช่างยนต์นะมันเจียได้อ่ะ
ครับ อืม
เหมือนมีดาบเลย
ครับ
ผมได้ยินเสียงเหยียบหินเกล็ดเดินเข้ามาแล้ว
อืม
จากซอยมันมืดอ่ะ
ครับ
เดินเข้าไปหาเลย
อืม
แทงแม่งกลางซอยเลย
แทงเข้าไปที่ไหนพี่
คอเลย
เข้าไปที่คอเลยเหรอ
แทงคอเลย
คือไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะ
ไม่พูดเลย
แทงเข้าที่คอเลยปุ๊บเขายังไงฮะเข้าเต็มๆคือเข้าไปแล้ว
มึงทำกูทำไมก็ถามอ้าว เข้าแล้ว
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ